เหรียญ5บาทรัชกาลที่9แบบบาง อีก2ปีพศที่อยากแนะนำให้เพื่อนๆเก็บ มีพศอะไรกันบ้าง ไปดูกันครับ สวัสดีครับ ชื่อนนท์ ธนบัตรและเหรียญสะสมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆเก็บ เป็นเหรียญ5บาท รัชกาลที่9ซึ่งเริ่มจะมีราคาซื้อขายในกลุ่มนักสะสม ก็มีการซื้อขายกันแบบเป็นถุงนะครับ ถุงละ100เหรียญ เพราะราคายังไม่สูง ถ้าซื้อขายกันในจำนวนไม่กี่เหรียญจำนวนน้อย ก็จะไม่คุ้มค่าส่งนะครับ เป็นเหรียญปีพศอะไรบ้างนั้น มาดูกันครับ เหรียญแรกนะครับ เป็นปีพศ 2553 เป็นแบบบางนะครับ ขนาด 24 มิลลิเมตร น้ำหนัก 6 กรัม เหรียญนี้ ก็ได้มีการซื้อขายกันอยู่ที่ ถุง 100 เหรียญ ราคาประมาณ 800 บาท ก็จะตกอยู่ที่ประมาณเหรียญละ 8 บาทนะครับ ส่วนอีกปีพศหนึ่ง คือปีพศ 2551 จะมีด้วยกัน2แบบ คือแบบบาง ขนาด 24 มิลลิเมตร น้ำหนัก 6 กรัม กับแบบหนา ขนาดเท่ากันครับ 24 มิลลิเมตร แต่น้ำหนักจะเยอะกว่า น้ำหนัก 7.5 กรัม เหรียญแบบหนานี้ได้มีการผลิตออกใช้ ในปีพศ 2531 จนถึงปีพศ 2551 ส่วนเหรียญแบบบาง มีการผลิตออกใช้ครั้งแรกปีพศ 2551 ถึงปีพศ 2560 ปีพศ 2551 จึงมีการผลิตออกมาใช้ทั้งสองแบบ ปีพศ 2551 แบบบางนี้ ราคาก็จะอยู่ที่ 100 เหรียญ 600 บาท นะครับ ราคาก็ยังไม่สูงนะครับ แต่ก็มีราคาเกินหน้าเหรียญ ถ้าเพื่อนๆเจอ ก็เก็บสะสมเอาไว้ก่อนนะครับ ได้เยอะๆแล้วค่อยขาย หรือรอให้ราคาดีกว่านี้ แล้วค่อยขายก็ได้นะครับเพื่อนๆ ก็ยังเป็นเหรียญที่พบเจอได้ง่ายนะครับ เพื่อนๆสามารถพบเจอได้ด้วยตัวเองในระบบหมุนเวียน ปีพศ 2553 ก็จะเป็นปีที่หายากอันดับ 3 รองจากปีพศ 2540 และปีพศ 2546 ครับ ส่วนปีพ.ศ. 2551 แบบบางนะครับ ก็จะเป็นเหรียญที่หายากอันดับ 4 รองลงมาจากปีพ.ศ. 2553 ก็เป็นอีก2ปีพ.ศ. ที่น่าเก็บสะสมนะครับ อยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆเก็บ ถ้าชอบคลิปนี้ ก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ